สวัสดีค่ะน้องสายนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวติดเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะน้องสายอยู่ที่หุบผาสวรรค์นะคะ จะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมวิวข้างบนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างบนจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย
There was once a day that I would pray for you. I'd go
ก็น้องใส่ขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ พี่ข้างบนพี่ข้างล่างเขาบอกว่าข้างบนนะคะ จะมีรูปปั้นพระเยซูนะคะ แล้วก็มีบ่อปลาด้วยนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยค่ะ จะมีคนมาขายของเป็นพวกอาหารลิงกับอาหารปลานะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมซื้ออาหารลิงไปให้น้องลิงกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นกันต่อเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
I feel my heart erase. So catch me if I fall.
หุบผาสวรรค์ตั้งอยู่ตำบลดอนทราย อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี หุบผาสวรรค์แบ่งโซนการท่องเที่ยวเป็นทั้งหมด เจ็ด โซนด้วยกันค่ะ สันติเจดีย์ เจ้าแม่กวนอิม ถ้ำลับแล พระเยซู พระพิฆเนศ พระพุทธรูปนิรภัยทุกทิศ และพระสังกัจจายค่ะ ในการเข้าชมความงามของทั้ง เจ็ด โซนนั้น สามารถขึ้นไปเที่ยวได้ตั้งแต่ช่วงเวลาตีห้าจนถึงห้าโมงเย็นของทุกๆวันนะคะ
อ่าและก็ตอนนี้นะคะน้องใสขึ้นมาถึงข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ข้างบนสุดนะคะ ซึ่งข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีรูปปั้นพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็จะเห็นรูปปั้นพระเยซูนะคะ จริงๆตรงนู้นนะคะก็จะเป็นรูปปั้นพระนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยน้องใสอยู่แค่อ่าประมาณรูปปั้นของพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ มาดูวิวกันค่ะ วิวค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ นี่เลย แล้วก็น้องสายอยากจะแนะนำเพื่อนอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในการที่มาขึ้นหุบผาสวรรค์นะคะ ควรพกน้ำขึ้นมาด้วยนะ เพราะว่าอ่าข้างบนเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ แล้วก็ สูงอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นลมกันนะคะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
อ่าและตอนนี้นะคะน้องสายก็กำลังจะไปรูปปั้นพระยืนนะคะ ก็ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะอีกนิดเดียวนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยแดดก็ร้อนนะ แต่ว่าวิวค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ
You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
So catch me if I
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะน้องใส่มาถึงรูปปั้นพระยืนแล้วนะคะ ซึ่งข้างบนก็วิวสวยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริปพาเพื่อนๆมาเที่ยวหุบผาสวรรค์นะคะก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใส่ทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องใส่ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first.